สวัสดีครับท่านนักศึกษาและท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การปฐมนิเทศชุดวิชาการเมืองการปกครองในยุโรปและอเมริกานะครับ นักศึกษาและท่านผู้ที่สนใจในชุดวิชาของสาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับชุดวิชานี้นะครับ แปดสองสี่สองหก การเมืองการปกครองในยุโรปและอเมริกาเนี้ยจะเป็นชุดวิชาที่สนใจจะศึกษารูปแบบการปกครองนะครับที่สำคัญสำคัญของโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในระบอบประชาธิปไตยนั้นนะครับมีระบบย่อยหรือระบบการเมืองที่สำคัญของโลกนะครับอยู่ในภูมิภาค ทั้งในยุโรปและอเมริกาซึ่งถือได้ว่าเป็นแม่แบบแม่บทที่สำคัญนะครับของโลกนะครับ ระบบย่อยของการเมืองการปกครองในชุดวิชาการเมืองการปกครองในยุโรปอเมริกาเนี่ยนะครับที่สำคัญมีด้วยกันสามระบบการปกครองย่อยด้วยกันก็คือหนึ่งระบบการปกครองที่เรียกว่ารัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับซึ่งเราก็จะพบได้นะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเป็นแม่บทที่สำคัญเลยนะครับประเทศที่สองหรือระบบการปกครองที่สองนะครับคือในระบบประธานาธิบดีในระบบประธานาธิบดีก็แน่นอนครับประเทศที่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบของระบบการปกครองนี้ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราได้ศึกษาในชุดวิชานี้เช่นเดียวกัน และในระบบการปกครองย่อยที่สามนะครับก็คือในระบบที่เรียกว่ากึ่งประธานาธิบดี ระบบกึ่งประธานาธิบดีพบได้ที่ไหนครับก็แน่นอนครับประเทศต้นแบบเลยคือประเทศฝรั่งเศสครับ ดังนั้นชุดวิชา แปดสองสี่สองหก การเมืองการปกครองในยุโรปและอเมริกาเนี่ยจะศึกษาถึงระบบการปกครองดังกล่าวทั้งสามระบบ โดยที่จะเน้นศึกษาถึงหนึ่งภูมิหลัง ภูมิหลังคืออะไรภูมิหลังก็คือประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศนั้นๆนะครับว่ามีรูปแบบมีภูมิหลังมีประวัติศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างไรนะครับซึ่งส่งผลต่อระบบการปกครองของประเทศนั้นๆในปัจจุบันนะครับ เราศึกษาอะไรครับในประเด็นที่สองคือศึกษาเรื่องของโครงสร้างของสถาบันทางการเมืองแน่นอนครับการเมืองมันจะมีโครงสร้างของแต่ละประเทศตามระบอบการปกครองซึ่งบางครั้งอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันนะครับ ประเด็นที่สามคือศึกษาเรื่องของกระบวนการทางการเมืองกระบวนการทางการเมืองคืออะไรกระบวนการทางการเมืองก็คือรูปแบบหรือวิธีการของฝ่ายต่างๆซึ่งโดยปกตินะครับก็จะแบ่งเป็นสามฝ่ายด้วยกันก็คือฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและตุลาการ ซึ่งทั้งสามฝ่ายก็จะมีรูปแบบและกระบวนการนะครับต่างๆเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรตามระบบหรือระบอบการปกครองของประเทศนั้นๆนะครับและสุดท้ายที่ในชุดวิชา แปดสองสี่สองหก เน้นหรือสนใจที่ศึกษาก็คือเรื่องของพฤติกรรมทางการเมืองของประเทศนั้นๆพฤติกรรมทางการเมืองคืออะไรพฤติกรรมทางการเมืองก็คือ มูลเหตุสาเหตุปัจจัย ที่ส่งผลต่อทางการเมืองนะครับก็แน่นอนนะครับว่า แปดสองสี่สองหก การเมืองการปกครองในยุโรปและอเมริกานั้นตามคำอธิบายชุดวิชาก็คือ จะเน้นจะศึกษาในเรื่องของภูมิหลังและระบบการเมืองการปกครองของประเทศต่างๆในยุโรปและอเมริกาโครงสร้างหน้าที่และนโยบายตลอดจนสภาพแวดล้อมนะครับทางเศรษฐกิจสังคมที่มีผลหรือส่งผลกระทบต่อระบบการปกครองทั้งในยุโรปและอเมริกา นะครับก็แน่นอนนะครับว่าในคำอธิบายชุดวิชานี้ค่อนข้างที่จะกระชับ และก็ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดทั้งสิบห้าหน่วยทีนี้ท่านนักศึกษาและท่านผู้ที่สนใจนะครับเมื่อทราบคำอธิบายชุดวิชาก็คือสโคปของชุดวิชานี้จะศึกษาอะไรแล้วบ้าง มาดู ต่อไปครับก็คือเรื่องของสารบัญสารบัญก็คือเนื้อหาของชุดวิชาหรือบทต่างๆที่บรรจุไว้ในชุดวิชานี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมดสิบห้าหน่วยด้วยกัน โดยที่สิบห้าหน่วยเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น หนึ่งถึงแปดคือบทที่หนึ่งหรือหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่แปดเนี่ยจะเป็นการศึกษาประเทศต่างๆในยุโรปซึ่งเราจะคัดเลือกประเทศต่างๆที่นำมาศึกษาเนี่ยเป็นประเทศแต่ละประเทศก็จะมีจุดเด่นที่สำคัญสำคัญนะครับทั้ง ใน บทที่หนึ่งบทถึงบทที่แปดนะครับ แน่นอนว่าในบทที่หนึ่งและบทที่แปดเนี่ยวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้ที่สำคัญก็คือเพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจของระบบการเมืองการปกครองของประเทศต่างๆในทวีปยุโรปและอเมริการวมถึงประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์เศรษฐกิจสังคมนะครับซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้จะมีผลกระทบต่อระบบการเมืองการปกครองของประเทศนั้นๆในปัจจุบันรวมถึงลักษณะทางวัฒนธรรมทางการเมืองของประชาชนตลอดจนปัญหาและแนวโน้มทางการเมืองของเศรษฐกิจและสังคมในประเทศนั้นๆนะครับนี่คือวัตถุประสงค์ของชุดวิชาทีนี้รายละเอียดเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไปในเรื่องของหน่วยการสอนเรื่องของบทต่างๆตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งจนถึงหน่วยที่สิบห้าเรามาดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งประเทศต่างๆที่สำคัญโดยที่จะแบ่งหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่แปดก่อนนะครับ ส่วน หนึ่งถึงแปดเนี่ยจะเป็นประเทศต่างๆในทวีปยุโรปแล้วก็บวกตุรกีเข้าไปอีกประเทศหนึ่งซึ่งตุรกีเนี่ย เขาก็ขอเคลมนะฮะขอเข้ามาใน สหภาพยุโรปแต่ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับเพราะว่าตุรกีเนี่ยมีปัญหาต่างๆมากมายแต่โอเคละประเทศตุรกีก็มีระบบการเมืองการปกครองที่อยู่ตรงเป็นเชื่อมทางเชื่อมต่อระหว่างยุโรปนะครับ แล้วก็ตุรกีก็เป็นประเทศที่สำคัญแน่นอนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั้นจะเป็นประเทศต่างๆในยุโรปและหน่วยที่แปดนะครับก็จะเป็นรัสเซียซึ่งเป็นประเทศใหญ่หน่วยที่เก้าครับที่ผมบอกก็คือเราเพิ่มพิเศษให้ก็เป็นหน่วยของตุรกีนะครับส่วนในหน่วยที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสิบห้าก็จะเป็นประเทศต่างๆในทวีปอเมริกาเหนือและประเทศ ในทวีปอเมริกาใต้ซึ่งทั้งสอง จะบอกว่าทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ก็มีลักษณะที่เฉพาะและก็แตกต่างกันอยู่นะครับดังนั้นก็จะมีความสำคัญอย่างเช่นของในหน่วยที่สิบก็แคนาดานะครับสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกอาร์เจนตินาบราซิลและก็เปรูนะครับส่วนวิธีการศึกษาที่สำคัญนะครับในชุดวิชาต่างๆนะครับในชุดวิชานี้แปดสองสี่สองหกที่สำคัญก็คือหนึ่งเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับคำอธิบายชุดวิชาเพราะเราจะได้ทราบว่าชุดวิชาต่างๆนั้นเขาศึกษาเรื่องอะไรนะครับอันที่สองที่สำคัญเลย ที่จะต้องแนะนำท่านนักศึกษาและท่านผู้ที่สนใจก็คือเรื่องของแนวคิด ของ ชุดวิชารวมถึง ทั้งแนวคิดในหน่วยต่างๆเรื่องต่างๆรวมถึงวัตถุประสงค์ที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ผมได้ เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ และเพื่อทำความเข้าใจถึงแนวคิดวัตถุประสงค์ของหน่วยต่างๆของเรื่องต่างๆเพราะมันจะเป็นการเป็นเมนไอเดียที่สำคัญเป็นไอเดียหลักเป็นความคิดหลักที่สำคัญของเรื่องนั้นๆนะครับสุดท้าย อย่าลืมกิจกรรมท้ายหน่วยท้ายตอนนะครับของเรื่องต่างๆอันนั้นจะเป็นการรวบรวมความคิดว่าท่านนักศึกษาและท่านที่ผู้ที่สนใจได้ศึกษา ในชุดวิชานี้มีความรู้มีความเข้าใจ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ได้อะไรจากชุดวิชาในเรื่องนั้นๆในหน่วยนั้นๆกลับไปและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการประถมนิเทศของชุดวิชาการเมืองการปกครองในยุโรปและอเมริกาครับ